ดันไป ดันไป ดันโอ้ยยังดันเย่
ตึงแล้ว
ตึงแล้ว
เทพนมผ่านแล้วผ่านเลยครับ
ไปบ่ได้ เอาเด้อผู้ให้เล่นบานได้กระสุนบานโต๊ะหก
เทพนม
น้องแดงก็มาดูน้องเบิร์ดน้องแดง แล้ว
ขอสีเขียวด้วยเถอะ3 2 1ไป
สิงห์ขอกสิงศรีสุธรรมครับ
มาไปทางนั้นล่ะคุบา
สิงสิงสิง
โอ้ย เขียวข้างปาน
ผ่านแล้ว
เขียวจนแหล่
สิงห์ขอกสิง
โอ้ย
พ่อจ๋าแม่จ๋านาเขียว
ลำดับ
การแสดงออก
หลายคนงาน สมคิดการบอก
สมคิดการบอกครับ
3 2 1ไป
เบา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  เออเอา รอดแล้วเกือบ
ดีมาก
ที่นี่เลยครับ สมคิดการบอก
บอกไปจากเดินรอบการทำงานระบบพ่อยอดเบิ่งกันต่อไป
30
<laughs>
ล่าง
โอ้
ล่าง
พ่องามครับ
40
พ่อแม่ไปเรียกไปที่เป็นหมอนี่
เปิดดีเปิดดี
เราก็ได้เดี๋ยวบอกว่าเป็นไปในที่สองนี่ล่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์ วางหางเรียบร้อย
แล้วเวลาครับสมคิดการบอกครับ
ราคา
จงโชคดี3
ช้างเผือกครับ
ไป
ออกลมน้อยนึงครับ ช้างเผือกราคามหาโหด
นะครับ
เมื่อนี้
เสียงนิ่มๆนวลๆมาไปสมัยเบิ่งกันไป บ่ต้องไปคิดยังมา วงเผือก ลงตัวไหล
เปิด เออเวียนออกเวียนออก
ครับองศา องศากับเลข90 400ต้องลุ้นนะครับ40คะแนน
รอเวลาครับ
ล่าง
ราคามหาโหดมันเนี่ย
ลงซาซา
วังสันติสุขครับ
คะแนนได้เยอะๆขอทีมงาน
3 2 1ไป
โอ้
นี่เลย
จะเป็นขึ้นงาม
มันกลับมาแล้ว
ที่นี่เลยครับวังสันติสุข
มันกลับมาแล้ว
สุดยอดของตัวรายการเดินทางวังสันติสุขเนี้ยบมากๆนะครับ
กับการเดินทางที่มาเยี่ยมยอด ยอดเยี่ยม
ว่าเป็นบุญพ่อวังจะให้กันมา
ครับผม ออกไปเยี่ยมเลยครับ องศานี่ตรง
รอเวลาครับวังสันติสุข
สูง
วารินเบิกป่าครับ
ลงซาซา
37นะคะ37
ทำคะแนนได้หลายๆขอทีมงาน โชคดี
3 2 1ไป
37นะคะ37
โอ้ยปลายใหม่ก็เวียดปลายใหม่เลย ไปแล้วไปเลยครับ
ซาซา ทำคะแนนได้หลายๆ
ธนพัฒน์กันช่างครับ
จงโชคดี
3 2 1ไป
ไหวบ่ ไหว
ไปได้ครับไปได้ครับ ไปได้งาม
ไปได้ครับธนพัฒน์การช่าง
มีเสียวนะครับมีเสียว
ไปได้งาม
เกี่ยวข้อหน่อยหนึ่ง
แต่เป็นบั้งไฟข้อบ่สูงได้เด้อเป็นบั้งไฟข้อบ่สูง
เปิดนะครับเป็นเกี่ยว
ข้อดีคือตัวเลขเกิดบ่สูง นะ
รอเวลาครับธนพัฒน์การชัย
ไปล่างไป
ข้อบ่ค่อยสูงเลย บ่ปวดดอก
เบิร์นะครับขึ้นสูงสูง
สิงห์สองเมืองครับ
ลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆขอทีมงานจง โชคดี
3 2 1ไป
เบาไปเบาไป
ไปได้นะครับ ไปได้ดี ที่นี่เลย
ไปได้ดีไปได้สวยงามไปได้สูงมากๆนะครับ นะลุ้นกันต่อบาท
แต่ว่ามันก็ จับเอ็นคือเก่าเลย หลุดกันเบิ่งกัน เลข55ไฟลุกท่วม การวางหางเริ่ม ไฟลุกตลอด
รอเวลาครับสิงห์สองเมืองครับ
ลงซาซา ทำคะแนนได้หลายๆกับทีมงานจากประเทศไทย ขอทีมงาน
มีคนไล่48บ่
โชคดี3
48 48มา48 48
ม่อนมิงกิ่ง ลำดาบครับ
บ่เรียนมัน
ออกไปกระบหมุน
หลายโพดจะบ่มีคนไล่
เอาไปลำดาบครับยันประเทศไทย
มันมาตาม
มากินฮอด300มา
แย่เกิน
300อยู่กว่าเลย แม่นเฮ็ด
ผ่านเราผ่านเลยครับ ยันประเทศไทย รอเวลาครับ
ว่าเมื่อคืนว่านไปอัด2 บาทอัด2 บาทก็ได้ มันอ่อน
ใช่วิโก้ครับ
งาน
75 75
ไป
500นะ
ลำดาบเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยเมื่อวานก็ลำ มื้อนี้ก็ลำดาบอีก
ต้องยอมรุนแรงนะครับ ตามระดับไทย
บ่ลำได้จังใด
ผ่านแล้วผ่านเลยครับใช่วิโก้
รับวันนี้ไปได้เขาหลอกครับ
โอ้ย 2,000 มาบังนี่โอ้ย
ดีที่สุดก็หลอกทั้งประเทศไทยครับ
แม่นยังไม่อีก
ผ่านเลยครับใช่วิโก้ลำดาบรุนแรงครับรอเวลาครับ
โก้100%
3,000% ครับ
90 90 มา 90 มามา
โอ้จะเป็นขึ้นง่ามบานเนี่ย โอ้ เฮ้ย
ลำยังไงน่ะลำต้น
เฮ้ย
ลำต้น
ไปได้ปะเนี่ย
ไหนละเหยียดจิ้ว
เจ้าซื้อ
เหยียดเหยียดเหยียด
พ่อคุณอ่ะ อ้วนอ่ะ ตั้งไป ตั้งไป
แอดเทวดาครับหรือว่าตา 1000%
เต้นกินเดี๋ยววะ
เออเพี้ยนเรียบเลย สวยงามมาก
โอ้จะเป็นขึ้นงาม
กับเป็นดังนะครับ
เรียบร้อยแล้วปั๊บ
ตัวราคามหาโหดแห่งมัน
ไหนล่ะติดจังไหน
สร้างเป็นไรหาเพียงครับ
ติดตอนไหน
ที่เรียบร้อยครับ ต้า 1000% หรือว่าแอดเทวดาครับ
3 2 1 ไป
น้องบอมทองหกครับ
โอ้ บอแตกได้หลาย ไปลูกป้า
พี่ลี่
ไปอีก ไปครับครับ
บอมทองหกครับเป็นดีแห้งครับ
รุนแรงรุนแรง ที่นี่เลย
คือไหลเร็วแท้
โยก
ตัดของใหญ่นะครับของใหญ่ตะต้องเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ
เบียนออก
บอมีคือ
เบียนแม่
ล่าง
โอ้ย
ล่างงามงาม เสียหายแล้ว ขึ้นรับประทาน
เอ้ยไหล
เอ้ยขึ้นกับขึ้นพวกเจ๊ก
จำดิน
เจ้าแพ้นั่นมาขาดต้องไหม
ลงซาซา ทำคะแนนได้หลาย
ทำยนต์ครับ
ทำยนต์จบโชคดี3 2 1 ไป
ดันไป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 ไปให้สุดไปให้สุด
ไอ้พ่อขายนาลวก พ่อไว้รับ
ที่รี่เลยครับ เทพทำยุ่นครับ
นี่เลย
สูงมาเหลี่ยม ฮะ สูงปะ
อาจจะเป็นตัวจากคนง่ายทำยนต์นี้ มากมาก
ว่ายล่างจะซ่า
นะ
แกอยู่มาหันกับของ ไอ้ตัวมันออกจาก หางขาด หางขาด มันหางขาดเนา ตั้งเนื้อย่างน้ำ
เด็ก400ได้เขา
น้ำโลกไอ้เดียวมันแพ้มาตั้ง แพ้ยังไงมาออกเจ้าเลยบ่ได้กินกันเลยเจ้ากันเลย
รอเวลาครับเทพทำยุ่นครับ
ไปเสียไรจากอำเภอน้ำเงิน
วุฒิชัยเบิกป่าครับ
ไปลูกไป บ่รอดบ่รอดบ่รอดเป็นแบบบ่รอดจักเลย
ตามดาบ
เป็นแบบนี้บ่รอดจักเลย เป็นแบบนี้บ่รอดไปเบิ่งแล้วแต่อากาศแต่บ่ขนาดนี้
อ่อนครับมื่อนี้วุฒิชัยเบิกป่า
กับการที่เราจะท่านดีสุดแล้วนะครับ ยังไปรวมสรุป กับตัวนั้นนั่นนี่ เรียนได้ฟังได้เพื่อลูกบางคนกับนี้นะครับ กับทำดีสุดแล้ว
สมัยใหม่หรือไม่วุฒิชัย
วุฒิชัยเบิกรอเวลาครับวุฒิชัยเบิกป่า
สราชวงศ์
สราชวงศ์ครับ
ไปจังไหน ตึง ตึง ไปจังไหน เอาไปตุ้ยตุ้ยตึงกัน
ไป
ไปได้ครับ
ไป
ไม่เกี่ยว
ไอ้ลงไปลำ
ก็ไปตุ้ยตุ้ยกันก็บ่ตึงไปหมด
ไอ้ลงไปลำ
ยาวเลย
อันเก่า
ยาว
เด็ดเด็ดเด็ด
เบนออกแน่เบนออกแน่
เบนออกเบนออก
เบนออก
ยาวมา
เบนออกแน่เบนออกเบนออก
เบนออก เด็ด
เบรกตัวนี้ก็เสียหาย
อ่ะเบนออกแล้ว
เบรกแล้วเรียบร้อย
องศาที่ว่างหางเป็นตำแหน่งอยู่บนสูงเด้อจอย
รอราชวงศ์ครับ องศา วัดกันที่องศาแล้วก็ความเบาครับ รอเวลาครับ
ขอบคุณงานข้าวผาแดงจอโชคดี
ข้าวผาแดงครับ
3 2 ไป
ไปทั้งเปครับ ออกลมไปเลยครับข้าวผาแดง
ตัวไหล
ผ่านไปแล้วครับ
บรรดาที่ใด
ผ่านแล้วผ่านเลยครับข้าวผาแดง
ปีเด้อลูกหลาน
โคตรเจริญครับ
2 1ไป
ที่ลี่เลย
กลับมาแล้ว
เห็นว่าผมค่อยบางหนึ่งหน่อยนะ บ่รู้สิย่อยหลายเลยย่อยหน่อยหลายย่อยอ่ะ
เนาะ มันโค้งไว้ไหม
มันเป็นว่าย่อยนะเนี่ยสิย่อยหลายเลยย่อยหน่อยแค่นั้นล่ะ
เอา
ได้เออ นี่มันย่อย
กับตรงยาวเป็นกันไปดอกสูง40 45
สามเองทางหัวเขา
กับเก่งบอกน้องหางดี
ครับหางดีครับรอเวลาครับโพธิ์เจริญครับ กล้องฝ่าครับ โอ้ตีเสียนเว้ย ดันไปดันไป เฮ้ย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  ไป สุดยอดของการเดินทางครับเบิ่งข้อบาท โอ้ดีเว้ยพอมือเนี่ย ข้อดีเด้ เอา เป็นไงอีกวัน โอ้คือติดไว้เถอะ โอ้ขึ้นดีครับมือนี้ ข้อก็โอเค รอเวลาครับกล่องฟ้าครับ